Look, my niggas crooked though it seems. My every single
HRV ตัวใหม่ล่าสุดครับผม เป็นล้อขนาด 19 นิ้วจากค่าย G-Forged ครับ ล้อ 2 ชิ้น ชื่อรุ่นว่า GF05 นะครับผม ล้อที่เป็นขนาดหน้าหลังเท่ากันเนี่ย ก็น่าจะโอเคกว่า Honda นะครับ เพิ่มภาระให้ผมอีกแล้วนะ <laughs> และวันนี้เราจะไปทดสอบการขับขี่กันด้วยครับ รถในยุคปัจจุบันเนี่ยพอมันเป็นรถไฮบริดเนี่ยรถมันมีความแรงอยู่ในตัว เวลาเราเหยียบไปเนี่ยคือแบบสามารถเร่งแซงได้สบายๆ ไม่ต้องแบบพะวงอะไรมากมาย ช่วงที่ขับกลับมารู้สึกไงครับ
โอ้มันเนี่ยบี้กับ CLS มันเลย103 110
BCOS เลยเหรอเฮีย
Look, my niggas crooked though it seems. My every single thought is caught up in collecting cream. I'm made nigga. Picture me dying in the blaze of gunfire.
สวัสดีวัยรุ่น racespec ครับ อยู่กับพี่ดีมอีกหนึ่งคลิปกับ racespec wheel เพื่อนแท้รถนะฮะ วันนี้มีรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นมาตกแต่งที่เราแน่นอนครับ ข้างหลังเพื่อนนี่เลยครับ HRV ตัวใหม่ล่าสุดครับผมแน่นอนครับ รถ HRV ใน gen ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นรถไฮบริดไปแล้วนะครับโหบอกเลยว่ามันเป็นรถที่กระแสดีมากๆครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ HRV ไปโดยสิ้นเชิงครับผม และวันนี้เราจะไปทดสอบการขับขี่กันด้วยครับยังไงขอบคุณลูกค้ามากๆครับ
Yes.
ที่ให้โอกาสพี่ดีมได้เอารถมารีวิวนะครับ ขอบคุณเฮียโหน่งด้วยครับเฮียโหน่งก็เป็นลูกค้าประจำของเราครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นคันที่ 3 แล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็เอา Mu X ครับ มาเปลี่ยนล้อยางโช้คเบรก คันต่อไปก็เป็น BMW X4 นะครับ นี่ก็เปลี่ยนล้อยางที่ร้านครับ แล้วนี่เลยครับ คันล่าสุดสำหรับ HRV สวยครับ บอกเลยว่ามันเป็นรถ SUV ขนาดแบบไซส์กระทัดรัดหน้าตามันลงตัวมากครับ นี่เลยฮะด้านท้ายเนี่ย ตัวนี้เป็นตัว RS เป็นตัวท็อปสุดเลย เพื่อนๆมาดูนี่ <laughs> ลอยมาแล้ว <laughs> ถอยชนราวตากผ้าเป็นที่เรียบร้อย พี่โน่บอกว่าได้รถมาไม่กี่วันครับลอยมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับลมสวยอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นรอยนิดเดียวเก็บรายละเอียดนิดเดียวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับคันนี้นะฮะ นี่เลยลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อ 19 นิ้วสำหรับตัวท็อปของ HRV เนี่ยจะติดมานี่เลยครับเพื่อนๆ ขนาด 18 นิ้วครับ ขนาดยาง 2 2 5 50 R18 นะครับ ซึ่งจะติดมาเนี่ยไซส์ใหญ่กว่าตัวเดิมเนี่ยเยอะพอสมควรเลยฮะ มันบ่งบอกอะไรครับ บ่งบอกว่า HRV เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะฮะรถคันนี้เนี่ยจะมีสมรรถนะการขับขี่เป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาว่ากันที่ของที่เติมลงไปก่อนนะครับสำหรับนี่เลยครับ เป็นล้อขนาด 19 นิ้วจากค่าย G-Forged ครับ ล้อ 2 ชิ้น ชื่อรุ่นว่า GF05 นะครับผมตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นสี Brush Silver ขอบ Polish ครับ ให้อารมณ์แบบ VIP สุดๆ ครับเพื่อนๆ ขนาดล้อเนี่ยเลือกใช้เป็น 8.5 ทั้ง 4 วงครับ แล้วก็ยางเนี่ยเลือกใช้เป็นขนาด 245 40 19 ครับ สาเหตุที่ใส่ล้อเป็นขนาด 8.5 ทั้งหน้าและหลังนะครับเพื่อนๆ ซุ้มของ HRV ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะแคบนิดนึง เพราะฉะนั้นคือพอใส่ 9.5 เข้าไปเนี่ยล้อมันจะล้นนิดนึงครับ ลูกค้าก็เลยเลือกใช้เป็นขนาด 8.5 ทั้งหน้าและหลังนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปดูหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วก็ไป test รถกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถอีกที วันนี้ไม่ได้มีแค่คันเดียวอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่ง นี่ครับ คันนี้ก็ มาจากระยองครับผม HRV สีดำครับมาคุยกับเจ้าของรถนิดนึงครับ
โอ้เจ้าของไม่ใช่ผมเจ้าของกันนู้น <laughs> นี่ระยอง
เฮียไม่คุยหน่อยครับ
ไม่เอาครับไม่เอาครับเด็กผีเด็กผี
ไม่ออกคลิปเลยครับ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
น่าขอบคุณเฮียโหน่งมากเฮียโหน่งเป็นเจ้าของคันนู้นนะครับผมน่า
<laughs> มีกี่คันก็ต้องมานี่แหละครับ
โอ้ขอบคุณมากมากครับเฮีย เฮียโหน่งไม่คุยกับผมหน่อยครับ โอเคครับ โอเคครับคันนี้ก็เลือกล้อเป็น Niche ครับขอบ 19 นะครับคันนี้สีดำครับผมสวยมากๆตอนนี้เห็นไหมฮะเพื่อนๆมาดูสเปคล้อเนี่ย พอมันเป็น 9.5 เนี่ยมันจะล้นนิดนึงครับเพราะฉะนั้นคือการบ้านของการแต่ง HRV การใส่ล้อแม็กซ์ลงไปเนี่ยค่อนข้างจะมีการบ้านพอสมควรครับ การที่ใส่ล้อกว้างกันไปเนี่ยมันจะดูล้นสักหน่อยครับเพราะฉะนั้นคือล้อที่เป็นขนาดหน้าหลังเท่ากันเนี่ยก็น่าจะโอเคกว่าแต่ปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ร้านนะปัญหาที่ร้านอย่างผมเนี่ยเพราะล้อ 19 นิ้วอ่ะปกติแล้วเนี่ยจะเป็นสเปคหน้าหลังบริษัทที่นำเข้าล้อหรือจะเป็นล้อแท้ที่นำผลิตมาให้เราจำหน่ายเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสเปค8ครึ่ง9ครึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้เราก็ต้องสต็อกเพิ่มเป็นสเปคหน้าล้วน Honda นะครับเพิ่มภาระให้ผมอีกแล้วนะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเจอกันบนรถอีกทีแล้วก็ไปดูความหล่อลงตัวของ HRV ตัวใหม่ล่าสุดหรือโมเดล 2022 กันอีกหนึ่งรอบครับใครที่หาแนวทางการแต่งรถรุ่นนี้อยู่ก็อย่าลืมเลยครับชมคลิปนี้อยู่ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเพื่อน โอ้โหเพื่อนๆบอกเลยว่าหล่อโคตรๆมาดูครับล้อขนาด 19 นิ้วอย่าง G-Forged GF05 ครับล้อ 2 ชิ้นแท้ Flow-forming รีดเบาครับรัดด้วยยาง Toyo Proxes sport 245 40 19 สวยลงตัวไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปครับผมซึ่งล้อตัวนี้เนี่ยเบากว่าล้อเดิมนะฮะประมาณ 2-3 ขีดด้วยกันเฮ้ยบางคนบอกว่าเบากว่าล้อเดิม 2-3 ขีดเองเหรออย่าลืมนะครับเพื่อนๆล้อตัวนี้เป็นขนาด 19 นิ้วแถมเป็นล้อ 2 ชิ้นปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีงานประกอบมีน็อตอะไรพวกนี้มันจะเพิ่มน้ำหนักแต่ถ้าใครอยากได้เบากว่านี้เนี่ยล้อ 19 Flow-forming เนี่ยก็มีน้ำหนักที่เบากว่าล้อเดิมเนี่ยหลายกิโลด้วยกันประมาณโล 2 กิโลได้เลยแต่ตัวนี้เป็นล้อ 2 ชิ้นจะได้ลูกเล่นที่สวยงามครับแล้วก็ไม่ได้หนักขึ้นจากล้อเดิมเลยครับผมดูเต็มดูหล่อขึ้น มาก ๆ เลยฮะ clean clean ใส ๆ กันเลยทีเดียว แค่ล้อแค่ยางก็สวยแล้วครับ คันนี้เนี่ยนะฮะสั่งเบรก H d i ไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองไป test รถกันครับนะเดี๋ยวเราจะมาลอง feel กันว่าเฮ้ยเปลี่ยนล้อ 19 นิ้วเนี่ย feel จะเป็นยังไงใช้งานเป็นยังไงบ้าง เพียงพอต่อการใช้งานในประจำวันได้ไหม บอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยควรค่าแต่การครอบครองอย่างยิ่ง ถ้าเพื่อนๆต้องการรถที่มีความประหยัดนะครับ แล้วก็มีภาพลักษณ์ดูล้ำยุคล้ำสมัยนะฮะ ในส่วนที่ราคาล้านต้นๆครับผม บอกเลยว่า HRV ตัวล่าสุดนี้แน่สวยโดนใจซะเหลือเกิน โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถอีกทีเพื่อนไปนะฮะ
Look, my niggas crooked though it seems. My every single thought is caught up in collecting cream. I'm made nigga, picture me dying in the blaze of gunfire. Will not retire till I'm paid. Turn the base up high. When we ride, we fly by. Bitches blow me kisses. Niggas from Compton to Brooklyn, come on, get your riches. From Crenshaw to 125 and do or die. Rolling with niggas from Long Beach to Long Island. I hardly smile cause my heart froze. Once I commence my show, I rip apart foes. Now I got one nation, it's a crooked compilation just to end the bullshit. Let's get back to money.
HRV ตัว 2022 กับเจ้าของรถด้วยครับ ขอบคุณเฮียหน่งมาก ๆ นะฮะ วันนี้เฮียหน่งจะพา ผมไป test หรือผมจะพาเฮียหน่งไป test นะฮะ ต้องถามเฮียหน่งว่าใช้งานมาสักแป๊บหนึ่งเป็นไงฮะ รู้สึก
ประทับใจเลยครับ จะออกให้ลูกสาวแต่อย่ายึดลูกสาวมาขับเองแล้วครับ
นะ <laughs> ต้องบอกงี้ว่ารถคันนี้นะฮะ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น 1,500 ซีซีนะครับ แล้วก็บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดประมาณสัก 130 แรงม้า ขับดีไหมครับ แรงไหมครับเฮีย
แรงดีครับ
มีโหมดด้วยใช่ไหมครับ โหมดแบบมีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับเดี๋ยวลองดู
Sport Normal แล้วก็ Eco
ก่อนซื้อคันนี้เนี่ยเฮียก็ศึกษารถในคลาสนี้เนี่ยหลายรุ่นนะครับ แต่สุดท้ายทำไมถึงสุดท้ายมาลงที่ HRV ครับเฮียขอแบบสั้นๆ กระชับกระชับหน่อยครับ
ผมว่าเมืองไทยมันน้ำท่วมบ่อยครับ เหมือนศรีนครินทร์ตกแป๊บเดียวหน้าร้านมีทะเล
<laughs> ใช่ครับเฮีย
จะไม่ออก SUV ลุยๆหน่อย
ครับ
ทีแรกจะออกซีวิกแล้วครับ ตัดใจมาโฉมนี้เอาตัวนี้มาลอง
ครับ มาใหม่ล่าสุดด้วยแล้วก็อันนี้แบบคุณลูกสาวก็น่าจะแบบขับสบายไม่ต้องพะวงมากนะเพราะรถมันสูงวิสัยทัศน์ดีเยี่ยมเลยฮะ แล้วผมชอบตรงนี้มากเลยเฮียแต่แดดบ้านเรานี่เอาเรื่องนะครับเฮีย
ครับผมต้องปิดไว้หน่อย
<laughs> ถ้าปิดไว้หน่อย เขาบอกตัวนี้มันไม่ต้องติดฟิล์มใช่ไหมครับเฮีย
ทางเซลล์ก็แนะนำไม่ให้ติดฟิล์มครับ มันเคลือบสารโลอีมาครับ
ถ้าใครที่กำลังจะออก HRV มาไม่จำเป็นจะต้องติดฟิล์ม กรองแสงนะครับสำหรับหลังคาซันรูฟของ
ติดครับ เดี๋ยวผมมาติดเบาฟุ้งเพิ่มนะครับ เบาฟุ้งมาติดแถวนี้แถวศรีนครินทร์
<laughs> ที่ไหนร้านอะไรครับเฮีย
ร้านพี่ดีมนี่แหละ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับโอ้เฮียโหน่งน่ารักมากๆถ้าพี่ผมสัมภาษณ์นะเฮีย เปลี่ยนล้อ 19 เนี่ยไม่แข็งขึ้นเลย
หนึบด้วย handling คมขึ้นด้วยครับ มันได้หน้ากว้าง
หล่อขึ้นด้วยครับ เพราะปกติเฮียโหน่งเนี่ยก็ไม่ชอบขับล้อเดิมอยู่แล้ว เปลี่ยนล้อแม็กทุกคัน
ไม่เปลี่ยนมันไม่มีแรงขับครับ
รถในยุคปัจจุบันเนี่ยพอมันเป็นรถไฮบริดเนี่ยรถมันมีความแรงอยู่ในตัว เวลาเราเหยียบไปเนี่ยคือแบบสามารถเร่งแซงได้สบายๆ ไม่ต้องแบบพะวงอะไรมากมาย เครื่องยนต์ 130 แรงม้าเนี่ยต้องบอกว่าโอ้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละสำหรับมินิ SUV ใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็ขับสนุกครับที่สำคัญโหนุ่มมากเฮียนุ่มมากๆร้อยกว่าๆเนี่ยนะฮะความเร็วอยู่ประมาณ 100กว่าๆเนี่ยสบายๆเลยครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าตอนนี้รถไฮบริดเนี่ยมันจูนได้หรือเปล่า
สบาย
แต่น้าก็บอกว่ายังไม่ได้มั้งเนี่ยแต่อนาคตยังไงรถไฮบริดก็ต้องจูนได้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องจูนผมว่าก็สบายๆแล้วครับเฮียเฮียได้ออกต่างจังหวัดบ้างหรือยังครับคันนี้
อ๋อครับเมื่อวานลงมาจากเพชรบูรณ์ก็มาเปลี่ยนล้อที่นี่เลย
ขับไปเพชรบูรณ์มาแล้วด้วย
ไม่ใช่ไปออกรถจากเพชรบูรณ์มา
เฮียไปออกรถจากเพชรบูรณ์เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยไม่มีรถให้
ใช่ โอ้ใช่
หารถยากแล้วก็ออกรถจากเพชรบูรณ์แล้วขับกลับกรุงเทพเลย
ขับลงมานี่เลยมาเปลี่ยนล้อเลยมาโดนเลยมาโดนล้อเลย
โอ้โห นะฮะ ช่วงที่ขับกลับมารู้สึกไงครับ
โอ้มันเนี่ยบี้ GLS มันเลย103 104
BCOS เลยเหรอเฮีย
โอ้ GLS ตัวเก่า103 104 มันดี
อ๋อ สบายมากเลยถ้างั้นโห
ถือเป็นการ run-in เครื่องไป
แน่นอนจริงๆในอนาคตเนี่ยยังไงรถไฟฟ้าเนี่ยมันเข้ามาทดแทนรถน้ำมันอยู่แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับถือว่าเป็น generation ต่อไปยุคต่อไปครับรถที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดหรือจะเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า 100% เนี่ยยังไงเราจะต้องได้ใช้กันอย่างแน่นอนแล้วก็สิ่งที่มันพัฒนาขึ้นไปก็คือแบบพวกระบบไฟฟ้าระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะเฮียเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณเฮียโหน่งอีกครั้งครับที่ไม่ว่ารถคันไหนก็แวะมาใช้บริการที่ racespec ตลอดเลยนะฮะยังไงวันนี้ก็ประทับใจครับสำหรับ HRV ผมบอกเลยว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆต้องการหาแบบรถแบบ SUV ขนาดแบบ compact กระทัดรัดเนี่ย สวยงามครับยังไงใครที่สนใจ HRV ก็แน่นอนครับเป็นรถที่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับส่วนใครที่แบบเฮ้ยรถล้อเดิมเนี่ยมันยังสวยไม่สุดก็แวะมาที่ racespec ครับวันนี้เนี่ยมีจัดไปแล้ว2คันขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะยังไงใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ดีมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะยังไงมีรถดีๆมีรถรุ่นไหนใหม่ๆน่าสนใจก็เจอกันเรื่อยๆแน่นอนครับกับช่อง racespec wheel และก็ Facebook racespec wheel ครับที่แต่งรถคิดถึง racespec ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ